สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจากแคนาดานะคะ วันนี้ นะคะทำความสะอาดบ้านไปนะคะ แล้วก็มาคุยกันไป ว่าการใช้ชีวิต เป็นเมียฝรั่งอยู่ต่างประเทศเนี่ย นะคะ ต้องทำยังไง ทำไมถึงมาคุยในเรื่องนี้นะคะ ก็คือตัว Yuree เองเนี่ยนะคะ ก็ได้สามีชาวต่างชาติแล้วมาอยู่ต่างประเทศนะคะ แต่ก็ได้เห็นใน YouTube ในโซเชียลทั่วๆไปเนี่ย นะคะ เอาง่ายๆคือผู้หญิงไทยที่ได้สามีต่างแล้วมาอยู่ต่างประเทศเนี่ยนะคะ เราจะต้องทำยังไงเมื่อเรามาอยู่ต่างประเทศใช้ชีวิตอยู่กับสามีต่างประเทศเนี่ย เราจะได้ไม่ลำบากนะคะ เพราะว่า ได้เห็นนะในโซเชียล บางคนเนี่ยเขาบอกว่าเขากลัวที่จะ ไปใช้ชีวิตข้างนอกก็คือไปทำงานกับชาวต่างชาติหรือไปเรียนภาษาเนี่ย เขาไม่ไป เขาบอกว่าเขากลัว เขาจะอยู่กับสามีเขาตลอด อันนี้นี่เห็นในโซเชียลนะคะ แต่ <coughs> ขอโทษค่ะ ความเห็นของ Yuree เนี่ยนะคะ เมื่อเรามาอยู่ต่างประเทศเนี่ยไม่ใช่อยู่บ้านเราเนี่ย เราจะต้อง ไม่ต้องกลัวอะไรเลย ไปใช้ชีวิตข้างนอกนะคะหนึ่งจะต้อง เรียนภาษามาอยู่ที่นี่จะต้องเรียนภาษาให้ได้ เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ที่เมืองไทยแล้วใช้ภาษาไทยเนี่ยนะคะ ยังไงซะเราก็ต้องได้ไปใช้ชีวิตอยู่ข้างนอก เราจะอยู่กับสามีตลอดไปไม่ได้ เกิดเขา ไม่อยู่แล้วหรือเขาเลิกกับเราเงี้ยเราจะได้ใช้ชีวิตต่อได้นะคะหนึ่งจะต้องเรียนภาษานะคะ แล้วก็หางานทำ นะคะ จะได้มีเงินเพื่อ ตัวเองใช้จ่ายในชีวิตประจำวันหรือใช้จ่ายของเราในอนาคต เราจะหวังให้เขาให้อย่างเดียว หรือหวังรอเขาอย่างเดียวเนี่ย อันนี้ก็เคยมาแล้วนะคะเคยเจอประสบการณ์นี้มาแล้ว เพราะว่า ตอนแรกๆอ่ะที่เรา แต่งงานกับเขาใหม่ๆอ่ะ นะคะเราได้ PR เรารอ PR เพราะเรามารอที่แคนาดาเรามารอข้างใน ระหว่างที่เรายังไม่ได้ PR เนี่ย เราก็ทำงานไม่ได้ใช่ไหมคะ เราก็ต้องอยู่บ้าน ทีนี้ อยู่บ้านเนี่ย เรายังไม่ได้ไปทำงานเราทำงานไม่ได้อย่างเงี้ยเราก็เรียนภาษาไปนะคะเขาก็ support เรา อันนี้อยู่ที่ตกลงของแต่ละคนแต่ละคู่นะคะว่าตกลงกันยังไงจะให้เงินยังไงแบบไหนอะไรเงี้ยอยู่ที่คนคนนั้นนะคะ อย่าไปกลัวว่าไปใช้ชีวิตข้างนอกไปทำงาน เรากลัวอะไรเงี้ย การที่ไปใช้ชีวิตทำงานข้างนอก เราได้เจอสังคมและได้ฝึกภาษาไปด้วยนะคะ อย่างที่บอกอะค่ะ เรียนภาษาแล้วก็ทำงานนะคะ ได้เงินของตัวเองอยากซื้ออะไรอยากทำอะไรเนี่ยก็ได้ เสร็จแล้วก็ ขับรถนะคะ เรียนขับรถ เรียนขับรถให้ได้ใบขับขี่หรือคนที่เป็นขับรถเป็นแล้วก็สอบใบขับขี่ให้ได้นะคะ ไปซื้อหาอะไรต่ออะไรของตัวเองก็ได้ นะคะ แล้วอีกกรณีหนึ่งที่เคยเห็นนะคะเมื่อแต่งงานกับชาวต่างชาติแล้วมาใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศนะคะ ไปกันไม่ได้นะคะ ไปกันไม่ได้ก็คือใช้ชีวิตต่อใช้ชีวิตคู่ต่อไปไม่ได้ก็เลิกกัน ทีนี้พอเลิกกันแล้วเนี่ย ทำยังไงอะนะคะกลับบ้านเหรอ นะคะ บางคนก็ ไปไม่ถูกนะคะ แต่ความคิดของยุรีเนี่ย ถ้าเราไปกันไม่ได้นะคะ เราก็ หางานทำอะหมายถึงว่า เราต้องหางานทำและมีเงินอะค่ะ ในเมื่อเลิกกันแล้วไปกันไม่ได้หรือ เขาอาจจะ เสียชีวิตไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้ยืนด้วยตัวเองของเราได้หนึ่ง ทำงานนะคะ ในเมื่อแยกทางกันแล้วหรือเขาไม่อยู่แล้วเนี่ย เราก็ทำงานนะคะ ทำงานหาเงินเก็บเงินนะคะ แล้วก็ อยากจะกลับเมืองไทยไปอยู่เมืองไทย อันนั้นเป็นส่วนหนึ่งของแต่ละบุคคลที่จะกลับไปนะคะแต่อย่างยุรีเนี่ยนะคะ ชีวิตของยุรีเนี่ย ได้สามีชาวต่างชาตินะคะโดยที่ เพื่อนแนะนำให้ นะคะแต่มันก็มีหลายแบบนะทุกคนที่มาได้สามีต่างชาติแล้ว แบบไหนก็คือรู้จักกันที่เมืองไทยหรือรู้จักกันทางโซเชียล นะคะหรือเว็บหาคู่หรือมา คนแนะนำให้หรือเจอกันมาเรียนต่างประเทศแล้วเจอกันที่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็อยู่ที่แต่ละบุคคลที่จะเจอคนดีหรือเจอไม่ดีนะคะ เราจะต้องยืนด้วยตัวเองหนึ่งอย่างที่บอกค่ะต้องเรียนภาษาและก็ทำงานใช้ชีวิต ที่อยู่ต่างประเทศให้ได้มาพึ่งสามีอย่างเดียวไม่ได้นะคะ อย่างน้อยเนี่ย บางคนก็บอกว่า แล้วแต่คนนะ บางคนก็ได้สามีรวยบางคนก็ได้สามีที่ต้องช่วยกันทำมาหากินอย่าไปพูดคำว่า ฝรั่งจนเลยนะคะมันไม่ดีเนาะ แล้วแต่คนน่ะ แล้วว่าจะเจอแบบไหนบางคนโชคดีไปก็เจอสามีที่รวย บางคนเจอสามีที่ ยังไม่มีมากอะต้องช่วยกันทำมาหากินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็ต้อง แล้วแต่บุคคล แต่ตัวเราเองอะ ต้องทำตัวให้มีคุณค่าหนึ่งต้องทำงาน นะคะ เรียนภาษาและขับรถให้ได้ เพราะว่ามันไม่ใช่อยู่เมืองไทยนะคะอยู่บ้านเราเนี่ยยังไงก็ได้เพราะบ้านเกิดของเราใช่ไหมคะเมื่อเรามาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่นะคะ เราก็ต้องยืนด้วยตัวเองไม่ใช่ว่า เขาให้เราใช้ทุกเดือนอะไรต่ออะไร อันนี้ มันก็ดีอะค่ะ แต่ทีนี้ เราไม่ได้ภูมิใจนะ เพราะเราจะซื้ออะไรของส่วนตัวเช่น เสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าเครื่องสำอางเนี่ย เราจะมาขอเขาทุกอย่าง มันก็ไม่ได้นะ อย่างยุรีเนี่ยนะคะ และเราตกลงกันว่าเราจะดูแลซึ่งกันและกัน 50 50 50 50 ใช่ไหมคะ แรกๆเนี่ยนะคะ แต่งงานใช้ชีวิตอยู่กับเขาเนี่ยนะคะเขาก็ support เราให้เงินเราส่งกลับบ้าน เพราะเราตกลงกันแล้วว่า ฉันจะต้องส่งเงินกลับเมืองไทย เราจะไปใช้ยังไงแบบไหนให้ใครให้ครอบครัวหรือยังไงอันเนี้ย นะคะ เราก็อยู่ที่เราละนะคะ เราก็ ดูแลซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราตกลงกันอย่างนั้น แล้วทีนี้พอทำงานทำการเรามีเงินแล้วนะคะ ตอนแรกๆนะ เราจะซื้อเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าเครื่องสำอาง เราต้องขอเขาเนี่ย ทุกคนรู้ไหมลำบากใจมาก จะซื้อเครื่องสำอางทีหนึ่งโอ้ขอเขาอีกแล้วอะไรเงี้ยแม้กระทั่งแชมพูสระผมอะค่ะครีมนวดอะไรเงี้ยเราก็ต้องขอเขา เพราะว่าเรามาเนี่ย เราตอนแรกอะเราก็มีเงินอยู่ติดตัวนิดหน่อยเราก็ไม่ได้เยอะใช่ไหมคะเราก็ต้อง ขอเขาให้เขาซื้อให้อะไรอย่างเงี้ย แต่พอเราทำงานนะคะ เราทำงานเรามีเงินของเราแล้ว เราจะส่งกลับบ้านเท่าไหร่ก็ได้ เราจะซื้อเสื้อผ้าเครื่องสำอางรองเท้ากระเป๋า ของเรายังไงก็ได้เขาก็ไม่ได้ยุ่งวุ่นวายกับเงินที่เราหาได้ แต่เขายังให้เราไหมเขาก็ให้เราก็จะ support เราอยู่ แต่ด้วยความที่ยุรีเนี่ยเป็นคนที่ขี้เกรงใจใช่ไหมคะ เราก็บอกว่าเรามีเงินแล้ว นะคะ เราจะขอซื้อ อาหาร คือทุกอย่างเขารับผิดชอบหมดแหละค่ะ แต่ทีนี้เวลาไปซื้อวัตถุดิบหรืออะไรเกี่ยวกับอาหารไทยเงี้ย นะคะ ปีหนึ่งไป3-4ครั้งประมาณ3-4เดือนไปครั้งหนึ่งเงี้ย จ่ายครั้งหนึ่งประมาณ400-500ดอลเงี้ยก็ตก กับหมื่นนะเนาะ ก็เราก็บอกว่าเราจ่ายเอง เพราะว่า เราทำอาหารไทยกินเองเราทานเยอะกว่าเขาอะนะคะเขาก็ทานอาหารไทยเป็นไหมเป็นนะเราก็บอกเราจ่ายเองโอเค you จะจ่ายเอาจ่ายไป แล้วก็ เสื้อผ้าเนี่ยนะคะเสื้อผ้าเครื่องสำอางเนี่ยเราซื้อเอง แต่ถ้าเป็นพวกกระเป๋าหรือรองเท้าเนี่ยนะคะ เราก็ จะซื้อเองบ้าง แต่บางครั้งเป็นวันเกิดเป็นวันคริสต์มาสวันสำคัญอะไรเงี้ย เราเป็นคนที่ชอบแต่งตัวเนาะเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าเงี้ยเราก็บอกว่าเราชอบรองเท้าคู่นี้ เราชอบกระเป๋าแบบนี้ที่เป็นแบรนด์แต่ไม่ได้แบรนด์เป็นหลักหมื่นหลักแสน เราก็บอกเขาเขาก็ซื้อให้นะคะในโอกาสพิเศษอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยแหละค่ะ ทีนี้มาถึง ผู้หญิงไทยที่ ได้สามีชาวต่างชาติแล้วมาอยู่ มาใช้ชีวิตอยู่ ต่างประเทศเนี่ยนะคะ อย่างที่บอกนะคะหนึ่ง เขาจะได้ แบบไหนก็ไม่รู้ได้สามีต่างชาติแบบไหนก็ไม่รู้แล้วแต่บุคคลเจอดีหรือไม่ดี อันนี้อยู่แล้วแต่บุคคลอีกนะคะ ใครโชคดีก็เจอดีไป ใครโชคไม่ดีก็ อาจจะแยกทางกันไปอยู่ด้วยกันไม่ได้ อาจจะมาอยู่ แต่งงานมาอยู่แล้วทีนี้เรามาเห็นมาใช้ชีวิตอยู่กันจริงๆแล้วมันไปกันไม่ได้อย่างเงี้ยนะคะ มาอยู่ได้ประมาณปี2ปี 4-5 ปี แล้วมันอยู่ด้วยกันนะคะทุกวันเงี้ยมันไม่ลงรอยกันมัน อยู่ด้วยกันไม่ได้ก็เลิกลากันไปเงี้ย ก็บางคนก็จะกลับบ้านอะไรเงี้ย นี้ อย่างยุรีเนี่ยนะคะ มีความเห็นว่า อย่ากลับเมืองไทย นะคะ ในเมื่อใคร แล้วแต่ละคนเนี่ยทุกคนเนี่ยอยากมาต่างประเทศจะตาย เราได้มีโอกาสมาแล้วเนี่ย เราก็ต้องฉวยโอกาสนั้นหนึ่ง ก็ต้องทำตัวอย่างที่บอกแรกๆอ่ะต้องทำตัวให้ตัวเองเข้มแข็งแล้วก็ยืนด้วยตัวเองก่อนก็คือ เรียนภาษา ไม่ต้องเอาเก่งมากก็ได้ค่ะพอใช้ได้พอสื่อสารกับเขารู้เรื่องแล้วก็ทำงาน แล้วก็ ขับรถให้ได้อะไรเงี้ยมีใบขับขี่เงี้ยเราก็จะไม่ลำบากละนะคะเพราะ พอเขาไม่อยู่เขาเสียชีวิตไปหรือแยกทางกันไปหรือด้วยกรณีอะไรก็แล้วแต่เราจะใช้ชีวิตได้ นะคะ โดยไม่ต้องพึ่งพาเขาอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ ทำงานเก็บเงินไป พอเรามีเงินแล้วเราอยากกลับบ้านมาอยู่บ้านมาอยู่เมืองไทยอย่างเงี้ย เราก็สบายแล้วไม่ต้องมาคิดมากใช่ไหมคะ อย่างตัวยุรีเองเนี่ยนะคะ ก็ สามีก็ ไม่ได้รวยมาก แต่ก็พอมีแต่ก็มีค่ะเขาเป็นเจ้าของกิจการเนาะ เขาก็ให้เราทุกเดือนเงินที่ได้มาของเราที่ทำงานเขาไม่แตะต้อง เราก็จะซื้อเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าเครื่องสำอางส่งกลับบ้านนั่นก็เขาก็ไม่ยุ่งนะคะ แล้วก็ ถ้าเกิดคิดไว้บั้นปลายนะคะ ถ้าเขาไม่อยู่แล้วเงี้ย ยุรีก็จะกลับเมืองไทยไปอยู่กับลูก คือยุรีมีลูกกับสามีคนไทยเนี่ยสองคน คนหนึ่งอยู่แคนาดา อันนั้นเขาก็มีครอบครัวที่ดีของเขานะคะ อีกคนหนึ่งอยู่ไทยอยู่เมืองไทยนี่แหละค่ะ ก็จะกลับไปใช้ชีวิตบั้นปลายชีวิตอยู่ที่เมืองไทยนะคะ อยู่กับลูกนะคะ บางครั้งก็อาจจะกลับมาแคนาดาบ้างนะคะ เพราะว่าลูกสาวอยู่แคนาดา มีแฟนอยู่ที่แคนาดาอะไรเงี้ยเราก็อาจจะกลับมาเยี่ยมเขาบ้างเป็นครั้งคราวอะไรเงี้ย แต่ คือถ้าเป็น ตัวยุรีเองเนี่ยอายุมากแล้วเนาะ ถ้าเขาไม่อยู่แล้วอะไรแล้วเงี้ยเราก็จะกลับไปใช้ชีวิตที่เมืองไทยแหละแต่ถ้าเป็นคู่สามีภรรยาที่เขาอายุยังน้อยเนี่ย ถ้าไปกันไม่ได้หรือสามี เสียแล้วอะไรเงี้ย ยุรีความคิดนะให้อยู่ต่อ ทำงานหาเงินเก็บเงินให้ได้สักก้อนแล้วค่อยกลับบ้านไปใช้ชีวิตบั้นปลายอยู่ที่เมืองไทยที่บ้านเกิดของเรา อันเนี้ยนะคะ ก็มาทำความสะอาดบ้านนะคะในวันหยุด แล้วก็พูดคุยกันเรื่อง ผู้หญิงไทยที่ได้สามีชาวต่างชาติแล้วมาอยู่ต่างประเทศอ่ะ จะทำยังไงดี นะคะในการใช้ชีวิต นะคะอยู่ที่ต่างประเทศซึ่งทุกคนอยากมาแต่แล้วเรามาแล้วเราได้โอกาสมาอยู่ตรงนี้แล้ว นะคะเราก็อย่าเพิ่งกลับทำงานเก็บเงินให้ได้อย่ากลัวนะคะอย่ากลัวการเริ่มต้นใหม่ๆอย่างยุรีเนี่ยนะคะมา ต่างประเทศเนี่ยได้สามีเนี่ยตอนอายุ มาตอน49เจอเขาแต่งงานกับเขาตอนอายุ50เงี้ยนะมันไม่ได้สายเกินไปเลยที่เราจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกลัวอะไรใหม่ๆนะคะ แรกๆก็กลัวเหมือนกันแต่หลังๆมาก็เอ้ยมันอยู่ที่เราอะเราจะอยู่ได้หรือไม่ได้อยู่ที่ตัวเรานะคะอันนี้จะเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะคะ ก็ทำงานบ้านไปในวันหยุดเนาะแล้วก็มาคุยกันไป ชีวิตของ แม่บ้าน ชาวต่างชาติก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ คืออยู่เมืองไทยอะนะคะ ก็ทำอยู่แล้วจันทร์ถึงศุกร์ก็ทำงานบ้านทำงานนอกบ้านเสาร์อาทิตย์ก็ทำงานความสะอาดบ้านดูแล ลูกดูแลแม่อะไรเงี้ยมาอยู่ที่นี่ เราก็ วันจันทร์ถึงศุกร์อะนะคะก็ทำงานเรียนทำงาน day care นะคะแล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็ทำงานบ้านทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้คือบ้านคือทำความสะอาดบ้านก็คือเสร็จแล้วนะคะ คือบ้านมันก็ไม่ค่อยสกปรกเท่าไหร่หรอกค่ะเพราะว่ามันไม่ค่อยได้เปิดบ้านเพราะว่ามันหนาวปิดบ้านนะคะก็ถ้าอยู่เมืองไทยทำทุกอาทิตย์แล้วอยู่ที่นี่ก็ 2-3 อาทิตย์ทำครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย นะคะก็ไม่ได้ทำทุกอาทิตย์นะคะเพราะว่าบ้านไม่ค่อยสกปรกเพราะมันไม่ค่อยได้เปิดประตูมันหนาวช่วงเนี้ยนะคะอากาศดีนะคะไม่หนาวอุ่นขึ้นนะคะก็เลยทำความสะอาดบ้านไป คุยกันไปอย่างเงี้ยนะคะ มาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังว่าเป็นยังไง นะคะเมียฝรั่งบางคนเนี่ยนะคะ พอเจอปัญหาแบบที่พูดมาเนี่ยกลับบ้านแล้วพอกลับไปปุ๊บ กลับบ้านไปปุ๊บ แม้ได้ผัวฝรั่ง ไม่เห็นมีอะไรติดตัวมาเลยอะไรเงี้ย คนไทยชอบเป็นแบบนี้ ฉะนั้นในเมื่อเรามีโอกาสมาแล้วเนี่ย เราก็ฉวยโอกาสนี้นะคะ ให้ได้ภาษาทำงานเก็บเงิน เราจะได้กลับไปใช้ชีวิต ที่เมืองไทย อย่างรีเนี่ย ทำงานเก็บเงินบั้นปลายชีวิตก็จะไปใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทย แล้วก็ มีบ้านหลังเล็กๆสักหลังอะไรเงี้ยไม่อยากเอาใหญ่โตนะคะ เนี่ยก็มาคุยให้ฟังนะคะว่า เป็นยังไงแบบไหนในชีวิต ของเมียฝรั่ง นะคะ ซึ่ง ไม่ <laughs> ได้ชอบเลยคำว่าเมียฝรั่งเนี่ยนะคะ ตั้งแต่แรกเนี่ย แต่ด้วยชะตาฟ้าลิขิตนะเนาะเราก็ต้องมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ นะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมและติดตาม ช่องเล็กๆของ Yuree ที่ทำขึ้นมา <laughs> ตอนแรกอะทำขึ้นมาด้วยไม่ได้หวังว่าอะไรต่ออะไรแต่อยากมาแชร์ประสบการณ์การใช้ชีวิตในต่างประเทศให้ทุกคน ได้ดู ไม่ได้หวังว่าจะได้เงินได้ทองแล้วค่ะ ทำมาเป็นปี2ปีแล้ว นะคะ ขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบายค่ะ โชคดีทุกคนค่ะ